ทำไมถึงชื่อเรื่องนี้มันชื่ออะไรนะ
ธี่หยด
ธี่หยดครับ
ธี่หยด
ใช่ครับ
คำนี้แปลว่าอะไร
คำนี้ ไม่มีความหมายนะแต่เป็นคำที่ทางคุณแม่เนี่ยเคยได้ยิน ตอนที่เกิดเหตุการณ์แปลกๆเนี่ยขึ้นนะครับมันจะมีเสียงว่าธี่หยดเนี่ยฮะดังอยู่รอบๆบ้านทางผมก็เลยใช้คำนี้มาเป็นชื่อเรื่องครับ
อ๋อไม่มีความหมาย
ใช่ครับ
แต่มันเป็นเสียงคล้ายๆออกเสียงแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ
เรื่องราวเป็นยังไง
เรื่องราวเนี่ยคือต้องย้อนกลับไปสมัยก่อนนะคือช่วงนั้นเนี่ย ครอบครัวของคุณแม่ผมก็คือเป็นคนไทยเชื้อสายจีนจะมีลูกค่อนข้างเยอะก็คือจะมีอยู่6คนนะฮะ ผมก็อ้างอิงชื่อจากในนิยายแล้วกันคือจะมีคนชื่อยักษ์ยศยอดแล้วก็หยาดแย้มยี่นะครับ ทีนี้ครับน้องสาวของแม่ที่ชื่อแย้มเนี่ยเขามีอาการป่วยไม่สบาย ก็เลยทางคุณตาเนี่ยก็เลยได้นำตัวส่งที่โรงพยาบาลในกรุงเทพเพื่อจะรักษานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอยู่สักประมาณ1เดือนเนี่ยอาการดีขึ้นก็เลยได้กลับมาที่บ้าน ช่วงที่กลับมาที่บ้านเนี่ยก็มีข่าวลือในหมู่บ้านนะว่า มีผู้หญิงแปลกๆเข้ามาในหมู่บ้าน เขาคุยกันในหมู่ชาวบ้านนะครับ ก็แม่ผมและก็น้องๆเนี่ยก็ไปเรียน นะฮะซึ่งวันหนึ่งเนี่ย หลังจากขากลับจากโรงเรียนเนี่ยก็ได้เดินผ่านแบบเป็นต้นไม้ใหญ่ๆซึ่งจะมีศาลร้างอยู่ศาลหนึ่งแม่และน้องๆเนี่ยก็ผ่านศาลนี้ แล้วบังเอิญวันนั้นน่ะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งครับยืนอยู่ข้างๆศาลหลังนี้นะฮะ ก็ ตอนนั้นน่ะก็แม่ก็ตกใจแม่และน้องก็ตกใจหลังจากวันนั้นเนี่ยคือตัวนายแย้มเนี่ยก็เริ่มมีอาการแบบ ไม่สบายทางคุณตาเนี่ยก็เห็นว่าเอ้ยเราก็ไปรักษาด้วยวิธีแบบแพทย์แผนปัจจุบันมาแล้วส่งเข้าโรงพยาบาลในกรุงเทพมาแล้ว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองส่งไปรักษาอีกวิธีหนึ่งแล้วกัน
อืม
ก็เลยส่งไปรักษาที่ สำนักคนทรงที่หนึ่งนะครับได้ทำการรักษาอยู่สักพักหนึ่งฮะแล้วทีนี้ทางบ้านน่ะเขามีเหตุว่า มีวิธีฉลองฮวงซุยครับ ซึ่งลูกหลานทุกคนน่ะต้องมาร่วมงานร่วมพิธีครับทางครอบครัวก็ส่งลุงยักษ์นะครับพี่ชายของแม่เนี่ย ไปรับนายแยมที่สำนักคนทรง ซึ่งวันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแปลกๆครับเพราะว่าคนทรงคนนั้นเนี่ย เขาก็แบบทักว่า น้องสาวมีเคราะห์นะ คือถ้าไม่อยากให้เป็นอะไรเนี่ยหลังจาก ฉลองพิธีฮวงซุยเสร็จเนี่ยให้กลับมาอยู่ที่นี่
อืม
ที่สำนักคนทรงครับ นั่นนะครับลุงยักษ์เขาก็เลยแบบเข้าใจเป็นครั้งแรกเฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆแล้วนะครับก็รับกลับมาแล้วก็ฉลองพิธีฮวงซุยจนเสร็จนะฮะหลังจากวันนั้นเนี่ย นายแย้มก็เริ่มมีอาการที่แบบ ทรุดลง หลังจากวันนั้นเพราะไม่ได้กลับไปที่สำนักคนทรงแล้วนะครับเหมือนจะฝันร้ายบ่อยๆนะครับณตอนนั้น ทีนี้ทางลุงยักษ์เนี่ยพี่ชายเนี่ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลอง ใช้หมอแผนโบราณ มารักษาดูบ้างก็เลยไปตาม เป็นหมอเสนารักษ์คนหนึ่งครับทางหมอคนนี้เขาก็เข้าไปดูอาการ น้าแย้มเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยก็ไม่สบายฝันร้ายบ่อยๆอ่อนเพลียฮะแล้วก็แบบฝันร้ายแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับณวันแรกนะฮะ
อ่อนเพลียฝันร้าย
ครับนอนไม่ค่อยหลับเสร็จแล้ววันเดียวกันเนี่ยนะฮะก็มี พ่อค้าผักซึ่ง ครอบครัวก็ทำธุรกิจผักใช่ไหมฮะก็มีพ่อค้าผักเนี่ย แวะเข้ามาที่บ้าน แล้วในกลุ่มพ่อค้าผักเนี่ยก็จะมียายแก่ๆอยู่คนหนึ่งเขาเดินแฝงตัวมาด้วยครับ แฝงตัวเข้ามาในกลุ่มเนี่ยฮะ
อืม
แล้ววันนั้นเนี่ยนายแย้มเขาก็เลยเหมือนแบบเป็นลมไปเลยนะวันนั้น
อืม
ครับ หมอยาครับก็เลยบอกว่าเออหลังจากเนี้ย ก็อย่าให้คนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านนะ
อืม
ครับ โอเคก็ ทางบ้านเนี่ยก็เลยห้ามไม่ให้คนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านหลังจากวันนั้นครับ แต่ว่า พอคืนนั้นนะครับมันก็เลยเป็นครั้งแรกแม่ผมกับน้องจะนอนห้องเดียวกันคืนนั้นคือจะเป็นครั้งแรกที่ แม่ได้ยินเสียงแปลกๆมันเป็นเสียงเย็นๆแล้วก็แบบฟังไม่เป็นภาษาเลยครับมันจะดังว่าที่อะไรสักอย่างเนี่ยฮะแม่ก็เลยแบบ มันคือเสียงอะไรก็ณวันแรกที่ได้ฟังคือไม่รู้นะครับแต่ว่า น้องสาวแม่ครับคือนายแย้มเนี่ย เริ่มมีอาการผิดปกติอย่างเห็นได้ชัดก็คือตั้งแต่คืนนั้น ครับ
ไอเสียงอันเนี้ยที่ดังขึ้นมันดังมาจากไหนเสียง
มันดังอยู่รอบๆบ้านครับ
ดังอยู่รอบๆบ้าน
ใช่ครับ
โดยที่ไม่มีที่มาที่ไป
แรกๆอ่ะแม่ผมคิดว่าเป็นเสียงลมนะฮะไม่ก็เสียงนกอะไรสักอย่างเพราะว่า
กำลังจะถาม
ใช่เพราะครั้งแรกที่ฟังเนี่ย จับไม่เป็นภาษาจริงๆฮะคือแบบฟังไม่ออกมันคือคำว่าอะไรณครั้งแรกนะฮะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นต้นเหตุ ใช่ไหม
คิดว่าเป็นต้นเหตุ
เสียงคล้ายๆคำว่า
ธี่หยด
ธี่หยดเนี่ย
อืม
ครับ แบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับคล้ายๆ
คล้ายๆแบบนี้
แบบนี้เลยเหรอคะ
ใกล้เคียงครับ
เสียงคล้ายๆแบบนี้
ใช่เป็นเสียงเย็นๆ